อ่าครั้งแรก
สวัสดีครับพบกับผมช่องแบงค์วันชิวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาตั้งแคมป์ปักเบ็ดกันนะครับ วันนี้ก็มีนี่ครับสมาชิก เช่นเดิมครับ
สวัสดีครับ
จ่าเหลิมนะครับ
ครับผม
แล้วก็นี่อีกคนครับ
ครับผม
ผานเจ๊ก เดี๋ยวจะเป็นยังไงกัน
ครับผม
เดี๋ยวก็ไปติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอตัวกางทาร์ปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีฝนมีอะไรครับ ครับตอนนี้เราก็กาง ทาร์ปเราเสร็จแล้ว นี่ครับใต้ต้น ใต้ต้นงิ้วเลย เราก็ปีนกันจนไม่มีหนามแล้ว โดยเฉพาะจ่าเหลิมนะครับ
ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ
นี่ครับทาร์ป
ไหนทำไม
เราก็จะขอเจ้าที่เจ้าทางครับให้ได้ปลาเยอะๆครับ
ขอปลาไปทำกิน นู่นเจ้าที่ของแท้เดินอยู่นู่น ลุงสืบนู่น <laughs> นะครับ ที่จะทำกลางมาขอ ปลาหาปลาไปทำกินกันขอให้ได้อยู่ได้กินบ้างนะครับ เอาเลย เดี๋ยวค่อยมาลาทีเดียว นะ
นี่ครับแล้วก็
อันนี้ เราพร้อมที่จะลงเบ็ดแล้ว
ปัก อย่างนี้แล้ว
เตรียมพร้อมนู่นลุงสืบเจ้าของที่เรามาขอ
นี่ครับ
ลุง ขอลงเบ็ดด้วยเด้อ
นี่ครับเจ้าของไร่ของเรา
ลุงสืบ
นั่นนะจากต้นคำเทศเอาเว้นไปวิ่งแล้วก็จากต้นคำเทศนะปักลงไปได้เลย
ได้ครับ
วิ่งน้ำลึกเลยนะยาวลงไปนู่นเลย
ขอบคุณครับ
เออ
เราจะมาเนี่ยครับลุงเขาบอกให้ปักได้
นี่ครับ
เออปักจากต้นคำเทศนู้นนะไม่ใช่เทศนี้นะ
พอดีลุง ได้ครับตั้งแต่วิ่ง
คำเทศน้อยนะเว้นเว้นไว้วิ่งนั่นนะวิ่งบ่อนะ
อ่าต่อจากบ่อแล้วเหรอ
เออ
เว้นบ่อนั้นขึ้นไปนะได้
ได้เลย
โอเคครับ
เออ ไหนลูกเขียดอ่ะ
นี่ไง
ไปครับเดี๋ยวเราไปใส่เบ็ด เบ็ดของเราก็เคลียร์มาประมาณห้าสิบกว่าหลังนะครับ
Let's go
ใช้ได้ประมาณสักสามสิบที่เหลือก็ ต้องลุ้นกันนะครับ ไปครับ
Let's go Let's go
ซูมมาเห็นตัวเขียดใกล้ๆไหม เห็นกั้นเห็นเขียด เออ
ว่ามีคนเอาเบ็ดมา แบงค์ว่ามีคนเอาเบ็ดมา ไม่ทันคุณหรอก
ตอนนี้
ได้ข่าวว่าข้างหน้ามีเสียงกระซิบนะครับผมมีว่ามีคนเอาเบ็ดมา
เขียนครับ
เดินขู่แม่งเลยเราเดินขึ้นขู่ไว้ก่อน ถ้าเราเดินแยกปุ๊บมันจะลงทางนี้ทันทีเลย
นี่ครับบรรยากาศ ท้องทุ่งนาครับ ใช่ อยู่กินกันวิถีชาวบ้านนะครับ
จ่ามีหน้าไฟมาปะน่ะ ไม่มีเลย
มีไอ้แบงค์บอกไม่ต้องเอามา
เออ
อันนี้พัดลมอะไรพัดลมที่มีหน้าไฟอะไรของมันก็ไม่รู้
โอ้โห ปักเบ็ดแบบไฮโซมากเลย <laughs> มีพัดลมพัดลม ปักเบ็ดแบบไฮโซเลย ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปแยก เอาแค่สุดตรงนี้เนาะ อย่าดราม่ากันเด้อว่าเสียบลูกเขียดนี่มันเป็นวิถี
เขียดนะครับเราไม่ได้เอามาทรมานกันนะครับ เป็นวิถีชาวบ้านของเรา หาอยู่หากินนะครับ
ไม่รู้วิท่าไหนนะครับ มือปากของเราร้องดัง อือ
เหี่ยวปากแล้วนะครับตกเย็นมา
ก้มมากๆมันเจ็บหลังเจ็บเอว
ต้องการหาน้ำจวด
ก้มมากๆมันเจ็บหลังเจ็บเอว ทางนี้มันจะเป็นทางของปลาไหล
อืมปลาไหลรอเบ็ดเสียหมดละ
ทางเนี้ย ที่เคยที่เคยตักกันมา
ครับทางนี้ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นปลาไหลครับแล้วก็งู
ปักยากหน่อยเด้อ
นี่ครับตากล้องใหม่ของเรา ครับจ่าเหลิม
ครับผม ฝาก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
แนะนำตัวด้วยนะครับผม มีงาน
เดี๋ยวอาจจะมีช่องเร็วๆนี้ จะดับจับไข่ Channel
ช่องอะไร
ช่วงนี้ก็
จะเอ็กกับนิวร่างทองบ่อยช่วงนี้
ช่วงนี้ก็เป็นพรานปลาไปก่อนนะครับ
จะทำ OnlyFans กับกูนิวไง
นิวนิว
<laughs> จะจะจะทำ OnlyFans กับกูนิวไง
อาจจะเป็น คลิปต่อไปนะครับผมจะเป็นยังไงต่อไปแล้วมาติดตามกัน
บรรยากาศตอนนี้ ไม่น่ามีฝนนะครับคืนนี้ เดี๋ยวยังไงก็รอดูกันอีกทีครับ อันนี้ครับนกบินให้เกี่ยวกาว แล้วมึงปักไว้ตรงไหนครับในพาเช็ค อยากจะเว้นห่างมันก็เว้นนะครับ อยากจะทีมันก็ที
หาไม่เจอครับ
และตอนละนี่นะครับ เก็บห้าสิบคันเหลือสามสิบคัน
สวยตรงนี้ ปลาข้อใหญ่เชื่อดิ เนี่ย มันเหมือนมันจะมองมันจะใกล้กันนะแต่ว่ามันที่มันเหมาะว่ะ ที่มันเหมาะที่มันเหมาะ
หรือที่ที่มึงพากูไปดูมันเหมือนไม่มีน้ำเลยวะ
น้ำคุกคิกแต่ปลามันจะไม่อยู่กับน้ำอย่างเงี้ย มันจะขึ้นมาแบบน้ำน้อยๆเหมือนปลาช่อนแบบอยู่ในบ่อแล้วแบบเจอน้ำอ่ะ
มันก็โต้น้ำขึ้นมาน้ำใหม่อะนะ
มันก็แบบสวนน้ำเออมันจะอยู่ทางดอนๆ
เอาไงอะย้ายไปล่ะ
เป็นไรอะ
เห็นไหม
มันก็ต้องร้องมันเป็นเขาเรียกอะไร
ไม่ใช่
รอบแรกของปี
ตอนนี้เราก็ปักเบ็ดครบแล้วครับเดี๋ยวก็เรา จะไปที่แคมป์ของเรานะครับ เราได้ทำแคมป์ไว้แล้ว เดี๋ยวเราลองมาละกันนะครับ ช่วงค่ำๆหน่อยครับ พรานเจ๊กกับจ่าเหลิมก็กำลังหาทางกลับแคมป์ครับ นี่ครับเหมือนเล่นผจญภัยกัน
หายแล้ว เดินมาดิยูเด็ก ต่อเนื่องไป
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงแคมป์ของเราแล้ว นะครับอยู่ เดี๋ยวเราก็จะนั่งพักกัน หาอะไรทำกินกันตรงนี้ นี่ครับ แคมป์
ลิขสิทธิ์นะไอ้ลิขสิทธิ์ไม่ได้ยินว่า ได้ได้ไม้กันสั่น แล้วก็ซื้อไอ้ตัวจับ นั่นมันยังถ่าย อ๋อ มัน
ใหญ่นะ
มาแล้วเหรอ
วงกลมศูนย์
ปลากระป๋องก็ไม่ได้อีก
ต้มมาม่าลงท้องก่อนนะครับ น้ำเข้าไป ปิดอย่างนั้น นี่ครับ ต้มมาม่าเราก็เดือดพุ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 ด เมนูระหว่างขั้นเวลานะครับ
โอ้ร้อน
มาปรุงใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สูตรตำรับ จ่าเลิมนะครับ
สุดยอดครับ
ใส่เข้าไป
อืม
เมนูขั้นเวลา
นี่แหละสุดยอดแล้ว
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับผม
นี่ครับ ปรุงใหม่นะครับ
หาไม่ได้อีกแล้ว
ขั้นเวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันคืนนี้ ดูสีสัน
นี่ครับผม ร้อนๆครับผม
ร้อนนะครับเมื่อกี้ปลิ้นแทบพอง อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะกินมาม่าขั้นเวลาก่อนนะครับ
เอาเลยครับผม
ของแดกเยอะแยะเลย <laughs> หมด เหมือนไอ เราไปแต่ที่อะเนาะ กับเจ็บ แต่ แต่เปรียบกับน้ำเพิงหมาแง่นธรรมดา ตรงทับกางเกงอันนี้
แต่สองงานกูยังไม่เคยมาทำอะไร
นครประมาท
ตัดไปถุงมันไปไหนวะ
แต่ว่ามาหมอลากมันต่อ อย่าลืมตาม พ่อบ่าวผมมาด้วยนะ พ่อบ่าวอานนท์
อ๋อ
ยังไม่มีบทพูด
ระเบิดพร้อม
นี่ครับแล้วก็ ผ่านเจ๊กก็ได้ก่อไฟกันแล้วครับ ก่อไฟไล่ยุง นี่ครับ บรรยากาศ จ่าเลิมก็นี่ครับ เทเข้าไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอเวลาสักครู่ครับเดี๋ยว
แล้ว
ต้มขมร้อนๆนะครับ โอ้มึงเล่นเป็นทัพพีเลยเหรอครับ
ลองนะครับผม
อืม
สดกินครับลองซดน้ำครับผม
อืม
ความขมนี่จะเข้าไป
สด ขมครับขมเข้าเส้น
อ๋อ
อืม
สุดยอด
เดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้เวลาไปละเบ็ดรอบแรกกันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเราก็ลองไปดูผลงานรอบแรกกันนะครับ
ลุย
นะครับจ่าเหลิม
ไปครับ
เซียนเจ๊กก็ เตรียมไฟไว้อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สองรอบ แป๊บครับ
ยังไม่มีหยังเกิด เขียดไม่กระโดดเออขยันกระโดดหน่อย
แต่ไม่ติด
รอยกัด รอยกัดรอยกัดกัด รอยกัดนะ
ไม่ได้นะครับแต้มนี้ เปลี่ยนเขียดแป๊บ นี่เข้าไปสลิงไปแล้วนะ เขียดนี่ครับ
โอ้รอยตี
ไม่รู้ว่าตัวอะไร
โอ้
เก็บกระโดดไป
โอ้โห
เหลืองซึ่งปึ้ง มาแล้วครับแต้มแรก
แต้มแรกครับ
โอ้โห งู
สิ่งที่ไม่คาดฝัน
นี่ครับเปิดหัวด้วย
แต้มแรกเลย
เอ้ยไปครับ
เอาไม่ต้อง
ทางใครทาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาโลดเฮ้ย้
นี่ โอ ยนี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยตาโลด้
โอ ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ครับ โอ้ยหมานครับหมานหมานหมานแต้มนี้ครับเอ
หมานหมานหมาน เอ้ย
้ยครับ
ตัดไปอย่าให้เสียครับผม ทุบแม่ง
โอ้
นี่ครับโอ
โอ้
้หมานหมานครับอืมปลาข้อ นี่นะครับ ได้แล้วครับ
ใส่หมกหม้อ
โอ้ยพอได้แกงส้ม
ไม่ฟ้าโว้ย
ไม่ได้ฝาครับ
เอาแล
อืมมาแล้วครับ
้วไปต่อ
หนึ่งแต้มนะครับ
ทางไงนะ
ติดผัก
ไม่มีแล้ว
ร้อยกัดเหรอ
อืมครับโอ้ยครับหลุดครับนี่ อืม
ไม่ใจเลย ว้าวดูความสมบูรณ์เนี่ย
โอ้โหเอา
โอ้
ใส่ถุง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 
หมดครับ
ดูความมันจะไปหนีบเขียดเราเปล่า
อืมใส่เลย
อืม นี่ครับได้ยินเสียง เอาเลยครับโอ้โห หมายนี้แต้มนี้ครับ โอ้ยจานเจ๊กร้องเสียงสั่นสนั่นสั่นทุ่ง โอ้ครับแต้มนี้นะครับ
ไม่มีก็แล้ว
ยิ้ม ครับแต้มนี้ โอ
แกงส้มหม้อไฟ
้
<laughs>
ช่อนน้อยครับ โอ้ยหมาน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  นี่ครับโอ้ยเอาครับคราวนี้เอา เอา อู้ นิ้วปลาข้อ โอ้ยช่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูดิมันมันมันกัดขาเขียดหรือมันติดเบ็ด
โอ้ย ใหญ่กว่าเขียดหน่อยนึงครับโอ้ย
อ่ะ ได้อยู่แกงส้ม
เอ้ยพอได้แกง นี่ครับ
แกงส้ม
โอ้ ไม่แห้วครับไม่แห้ว เดี๋ยว กดก่อนเลย
โอ้กินลึกด้วย
อืม โอ้ยคันนี้เอาครับ
โอ้
เอาครับโอ้ยเอา โอ
คือ้
ยช่อนน้อยครับ
ไอ้ช่อนน้อยคือปักเนี่ยเราเอาไปทำกินนะบอกก่อนทำกินเนี่ย
อืม โอ้
เอาไปทำกินเด้อเราไม่ได้มาปักเล่นนะไม่ใช่ว่ามาถ่ายวีโอปักคือตัวเล็กตัวน้อยคือเราถือว่าเรา
นี่ครับ อืม
ย่อนหน่อย
หมานครับหมานหมาน
คือ ไม่เอาเหยื่อเลย
ตอนนี้พานเจ๊ก็ก่อไฟครับเตรียมประกอบอาหารวัตถุดิบของเรา ที่ได้มา
ปลาข้อ
ปลาข้อ สี่กิโลแปด ได้มารอบแรก
น้ำหนักปลา
เดินไปนะครับ เล่นกันซะปวดขาก็เลยทีเดียว แคมปิ้งใส่เบ็ด กลางทุ่งนา นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำเมนูปลาช่อนเผาเกลือกัน
ปลาช่อนจี่เกลือ <laughs> อ่าวิธีทำกิน
เชฟจ่าเหลิมครับจ่าเหลิม
อันนี้เราได้เชฟมาใหม่
นะครับ
เราเป็นทั้งตากล้องทั้งเชฟแล้วเนี่ย
เดี๋ยวคลุกเคล้า ปลาอังกอร์ ครับ ได้
ต้องสองอันใช่ไหม
อีกตัวล่ะ <laughs> ตัววุดผ่าเสียบเลยได้ไหม
ครับ ปลาอังกอร์ของเรา เผาเกลือกันเลยนะครับ ครับไฟแล้วอุ ปลา ครับ ปลาเผาของเราก็ ปลาหิมะ ได้ที่นะครับ
ของรองเรืออะไรนะ
ตัวนึง พ่อใหญ่
โอ้
หอมเกรียมเลย
ควัน
ควัน
ชุยเลยอะ เอา
อร่อย
เสียงแบงค์เปิดเด้อ ปลาหิมะ
ควันครับ
บางคนอาจจะมองว่า ทำไมเรากินปลาตัวเล็กจัง ก็มันได้แค่นี้
นี่ครับควันโอ้
ปลาหิมะ ตอนนี้ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ จ่าจ่ามีภารกิจด่วน กลับไปแล้ว
ทางลาดทางหลวง ตามนะ
โอ้
ครับ
โอ้ โอ้ โอ้น้ำลายแตก อืม
นัวครับ
ยังไง
เนื้อดูเนื้อ
โอ
หอม้ ตัวเล็กแต่อร่อย นี่ควัน ฉีก
ผมบอกเลยนะไอ้ที่เราไปกินแบบตามร้านตามอะไรที่แบบว่าที่เขาย่างขายอะนะ
ครับ
มันไม่ได้อย่างนี้ผมบอกเลย นี่คือหนึ่งคือปลานา สองมันสด หาได้มาทำกินเลย โอ้
นี่ควันฉุย
วัน
ตัวเล็กแต่เนื้ออร่อยนะครับ
แน่นน่ะ
หมูควัน
บอกเลยมันเนื้อ อือหือร้อน เดี๋ยวร้อนร้อน
กินอยู่หาได้ก็กิน
นี่นะครับ อืม ร้อน
น้ำจิ้มสูตรเด็ด เป็นไงครับพานเจ๊ก
อืม เนื้อมันนุ่มอ่ะ มันเป็นปลาเล็กไงเนื้อมันนุ่มแต่หวาน แต่เนื้อแบบ คือ บอกไม่ถูกว่ะ อร่อยแหละมันอะ
ครับโอ้ยจุดไฟแม็กเลย หนังกรอบ
นะนะ
หนังกรอบโรยเกลือ อืม น้ำจิ้ม เอาแบบชุ่ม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 
เราโรยเกลือเกลือก็ไม่ค่อยเค็มนี่หว่า
ชุ่มชุ่ม คลำ
อืม
อันนี้ครับนี่อืม อืม อุ้ยน้ำลายแตก
อืม โอ้ สุด สุดจัด แซ่บหลาย
ครับ
จิ้มเด็ดว่ะน้ำจิ้มเด็ดอ่ะจำได้ไหมเนี่ย
จิ้ม ไม่ได้นะใส่ ครับ
น้ำจิ้มไม่ได้เหรอเอาหน่อยเอาอีกหน่อย ของ โอ้ บอกเลยนะตอนเนี้ย คืออะไรก็ได้ไม่แลกก็ไม่ยอมอ่ะ มัน หนึ่งมันหิวแหละมันบรรยากาศด้วยของคือแบบ สิ่งที่เราหาวัตถุดิบเราหาเองอ่ะ อืม ถ้าเอา
ได้ครับ
ดูหน้า เชฟแบงค์ <laughs> จัดแบงค์ครับ เหงื่อซิบเลย <laughs> เด็ดจัด เด็ดจัด บทสรุปคือ
ก็ต้องขอปิดคลิปกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน อย่าลืมกด กระดิ่งกด Subscribe ให้กับแบงค์วันชิวนะครับ บทสรุปเป็นไงครับผ่านเจ๊กวันนี้
ไม่หมานครับ
ไม่ค่อยหมานอย่างที่คิดไว้ครับ แต่ก็ได้ตัวอยู่นะครับ
พอมีตัว
ก็มีตัว
พอได้ทำกิน
ได้ ทำกินได้มาบรรยากาศ
แต่ ก็ไม่ถึงก็ได้แบบตื่นเต้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันมีโอกาสหน้าเดี๋ยวเขา
ใช่ ไว้คราวหน้าเดี๋ยวเราจะจัดเต็มให้กันเลยนะครับ
จัดเต็มให้มันแบบ
ครับ
อย่างว่าครับวิธีการทำกินเนาะมีได้มีไม่ได้
ไม่ได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม
คาดหวังก็ไม่ได้นะครับ
เราเรียวๆสดๆโอเคครับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย